ดิฉันชื่อศิริดาเนนนุ่นค่ะชื่อเล่นน้องนะคะ อายุ 66 ค่ะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็
ค่ะ
ทำอาชีพขายปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้
ค่ะ
โอ
ทำมานานหรือยังคะ
้เก่งเก่ง
ทำนานแล้วค่ะเมื่อสมัยก่อนก็ทำมาประมาณ17 ปีแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่กับแม่ก็ทำ แค่ประมาณ3 ปีค่ะ
ค่ะแล้วตกลงเป็นนักร้องด้วยหรือเปล่าคะ
ออกมาก่อนเป็นค่ะ
อ่า
อ่า
ตอนสมัยสาวๆค่ะอยู่ดุริยางค์ กรมช่างอากาศค่ะ
อ๋อฐานอากาศเหรอฮะ
กรมท่าอากาศโอ้
แล้วสมัยที่เป็นนักร้องหนูร้องเพลงประเภทไหนฮะ
ประเภทนี้แหละค่ะลูกกรุงค่ะ
อืมลูก
โอ้โห
ประเภทนี้
ประเภทนี้แล้วค่ะ
ประเภทนี้แหละค่ะ
ประเภทนี้
ไม่ใช่ประเภทไหนค่ะประเภทนี้ละค่ะ
พี่น้องเป็น
ประเภทนี้แหละพี่
คือเห็นเขาเสียงเขาคล่องเขาพูดจานึกว่าร้องสองแบบลูกทุ่งด้วยอะไรอย่าง
คนน่ารักนะครับ ใช่
ร้องไม่เป็นเลยค่ะเพลงลูกทุ่ง
นั้นทำ
ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วพอบอกว่าที่เป็นนักร้องอยู่วงดุริยางค์ฐานอากาศสะพานแดงบางซื่อเนี่ยแล้วทำไมนึกยังไงถึงต้องมาขายอาหารคะ
อ๋อแต่งงานค่ะ
อ๋อ
สามีเขาห่วงค่ะ
เราก็สวยซะด้วยไงเขาก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา
ก็ทหารมันเยอะนี่จ๊ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
นี่ไงนี่
แต่แปลกจริงๆเลยอ่ะไม่มีทหารจีบสักคนเลย
แล้วที่ร้องมาหลายปีแล้วหยุดไปแล้วนึกยังไงถึงกลับมาสมัครในรายการทุกคนเนี่ย
อ๋อเลิกกับแฟนค่ะ
อ้าว
อันนี้ดีฮะ
เขาห่วงเราเกินไปสิใช่ไหม
เขาห่วงไงคะก็เลยเลิก
อ่า
เพราะว่างานร้องเพลงเป็นงานที่เรารัก
เข้าใจได้ครับ
พอไม่ร้องเพลงแล้วหงุดหงิดไม่สบายใจ
อืม
อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่มาสมัครรายการนี้ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่สาเหตุค่ะสาเหตุคือเพื่อนท้าค่ะ
อ่า
ฮะ
เพื่อนบอกว่า แก่ขนาดนี้แล้วไม่มีใครเขาเอาไปทำปุ๋ยหรอก ก็เลยต้องฮึดสู้กันหน่อย
เออ
ปัจจุบันแม่ทำอาชีพค้าขายค่ะขายปลาท่องโกค่ะน้ำเต้าหู้แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งสาคูขนมจีบบางทีก็มีซาลาเปาไส้หมูแดงอะไรเพิ่มค่ะขนมไทยก็รับทำค่ะทำหมดเลยค่ะ อ๋อปลาท่องโกนี่แม่ทำตั้งแต่1 ทุ่มก็นวดแป้งแล้วก็โม่ถั่วแล้วก็คั้นทำน้ำเต้าหู้ทิ้งไว้ค่ะ แล้วแม่ก็ ตื่นมาประมาณ 1:30ค่ะแล้วก็เอาของใส่รถเข็นเล็กแล้วก็ออกไปใส่รถข้างนอกค่ะเพื่อไปขายที่หน้าตลาดค่ะ ลูกค้าก็เยอะค่ะขายหมดทุกวันค่ะ ก่อนที่จะมาขายน้ำเต้าหู้ก็โอ้ทำหลายอาชีพมากเลยค่ะ ตอนนั้นแม่ทำงานโรงงานนะคะตอนที่เป็นวัยรุ่นทีนี้พอแม่ทำโรงงานเสร็จแม่ก็มาทำขนมแม่ก็มาทำกับข้าวทำหลายอย่างรับสอนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแม่ชอบก็คือทำไปเรื่อยแล้วก็มาเรียนทำผมแล้วก็เรียนตัดเสื้อ เป็นวิทยากรของกศน.ค่ะเขาก็รู้ว่าแม่ร้อยอาชีพมากเลยเพราะแม่รับสอนทำขนมสอนทำกับข้าวเยอะแยะทุกอย่างเลยอาหารตามโรงแรมอะไรแม่ก็รับสอนหมดเลยเขาก็เลยเอาแม่ไปเป็นวิทยากรค่ะ ทีนี้ที่ไปสมัครเป็นกลุ่มดุริยางค์เนี่ยก็คือพอดีพี่เขยเป็นพันจ่าอยู่ที่กรมช่างอากาศค่ะพี่เขยก็เลยพาแม่ไปสอบเข้ากรมดุริยางค์พอดีว่าสอบเพลงหงเหินเขาก็รับแม่เข้ากองดุริยางค์เลยค่ะ ครอบครัวปัจจุบันนี้ก็อาศัยอยู่กับแม่2 คนค่ะอายุ 91 แล้วค่ะ เพราะว่า แม่ไม่มีใครดูแลค่ะพี่สาวก็ตายน้องชายก็ตายค่ะก็เลยไม่มีใครมาดูแม่แม่อยู่คนเดียวแกเจ็บขาเดินไม่ได้ค่ะเดินไม่สะดวกแม่ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่แล้วเมื่อมาอยู่ที่นี่อาชีพที่แม่จะสามารถจะทำได้ที่ตรงนี้ก็คือต้องขายปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ค่ะเพราะว่า ถ้าทำอาชีพอื่นแม่ก็ทำไม่ไหวแล้วค่ะ แม่มาโกนในสังคนี้นะคะก็คือแม่ชอบค่ะและอีกอย่างหนึ่งแม่เขาแก่แล้วไงแม่เขาอยากเห็นแม่ออกทีวีบ้าง ร้องเพลงไว้ตั้งนานแล้วค่ะแกไม่เคยเห็นอยากออกทีวีให้แกดูบ้างเพราะว่าแกแก่แล้วไงแม่ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าอยากไปร้องบ้างจังเลยเพื่อนก็เลยบอกแม่ว่าเขาไม่เอาเธอไปทำปุ๋ยหรอกเธออายุมากแล้วแม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอายุมากก็เห็นเขาก็รับอายุมากอ่ะมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กน้อยเด็กเล็กเด็กกลางทุกรุ่นทุกวัยไงฉันก็มีสิทธิ์ที่จะไปแล้วเดี๋ยวค่อยดูฉันจะไปสมัครให้ได้เลยแล้วแม่ก็เลยไปสมัครตัดสินใจสมัครเลยค่ะ วันนี้บอกเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็ จะมาร้องเพลงในบทเพลงทองคำแล้วนะคะให้เพื่อนๆดูกันให้ทุกคนเลยนะคะ อย่าพลาดนะถ้าพลาดฉันโกรธนะบอกก่อนโป้งด้วย ชายอื่นหมื่นแสนชายไหนไม่แม้นไม่เทียมเทียบทัน ชายหนึ่งเท่านั้น ฉันผูกพันจริงใจ เป็นชายเดียวที่เหนี่ยวรักแท้แน่หทัยเหมือนเธอกำดวงใจ ฉันให้ละเมอลุ่มหลง ชายอื่นงามรู้ไพเราะรื่นหูถ้อยคำกล่าววอน ยังไม่ อาจถอนรักจากเธอมั่นคง อันงามใดหรือจะเท่าใจที่ซื่อตรง น้ำใจงามสูงส่ง จึงพาลุ่มหลง รำพันอ้อมอกเธอเสมอห้อง ที่จะคอย ป้องกันภัย ฉันจะแอบแฝงกายอยู่ใกล้ตรงดวงใจนั้น วงแขนเธออีกสองจะโอบกันพ้องไว้ภัยชะกันอ้อมอกเธอนี่เท่านั้นฉันพร้อมจะมอบดวงใจ ชายอื่นหมื่นคน จะสวยเลิศล้นร่ำรวยมั่งมี ยังไม่ใหญ่ดี รักไม่มี ให้ใคร เพียงชายเดียวขอเกี่ยวไว้ในห้องหัวใจ รักดำรงคงไป กายใจมอบหมายชายเดียว อ้อมอกเธอเสมอห้องที่จะคอยป้องกันภัย ฉันจะแอบแฝงกายอยู่ใกล้ตรงดวงใจนั้น วงแขนเธออีกสองจะโอบกันพ้องห้วยภัยชะกันอ้อมอกเธอนี่เท่านั้นฉันพร้อมจะมอบดวงใจ ชายอื่นหมื่นคน จะสวยเลิศล้นร่ำรวยมั่งมี ยังไม่ ใหญ่ดี รักไม่มีให้ใคร เพียงชายเดียวขอเกี่ยวไว้ในห้องหัวใจ รักดำรงคงไป กายใจมอบหมายชายเดียว ขอบคุณค่ะ
เพราะนะเพราะ
ว้าว
โอ้
โอ้เฉียบเฉียบเฉียบ
คุณร้องเพลงดีนะ จริงๆค่ะชื่นชมแล้วเป็นคนที่ร้องเสียงตรง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ พี่กบว่าไงลูกดูนักร้องผู้ใหญ่แล้วเป็นยังไงคะ
โอ้ กบชอบค่ะ คือดูตอนแรกๆอ่ะ ตอนที่สัมภาษณ์พูดคุย กบนึกว่าดูสนุกสนุกขำๆ ดูแบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเข้าตอนร้องเพลงแล้วดูแบบเหมือนองค์ลงอะค่ะ ดูจริงจังกับการร้องเพลงดูถ่ายทอด
ใช่
ดูตั้งอกตั้งใจ แล้วก็อยากจะบอกว่ายังมีมาดของการเป็นนักร้องอยู่เลยค่ะ เขาอยู่บนเวทียืนนิ่งๆ ร้องเพลง ถ่ายทอด ดูสง่าดูดีมากๆเลยค่ะ กบชอบมากแล้วกบชื่นชมมากๆนะคะค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่โจ้เป็นไงจ๊ะ
ก็ต้องบอกคุณน้องว่านี่คือลักษณะของนักร้องในสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
วิธีการร้องแบบนี้เลยเป๊ะอย่างนี้เลยคือนักร้องในสมัยก่อนเป็นแบบนี้ก็คือไม่เยอะไม่มีมือไม้ไม่มีเขายืนนิ่งๆแล้วเขาก็ร้องมาจากข้างในแล้วเสียงเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองร้องสไตล์ที่ไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นคนตลกคิดว่าเป็นคนมีอารมณ์จี้เพราะเวลาพูดเนี่ยขำขันตลอดเวลา
นิ่ง
ครับ
ร้องแบบไหนคะก็ร้องแบบนี้ค่ะ <laughs> นะครับน่ารักเลยครับน่ารักก็ชอบครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่กันคะคนรุ่นใหม่
น่ารักมากครับพี่น้องเป็นคนที่น่ารักตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันเป็นคนที่ พูดอะไรก็คือถามอะไรก็คือตอบอย่างนั้นน่ะคือตอบตามความรู้สึกที่เราอยากตอบนะครับ แบบแฟนทิ้งอะไรก็ว่าไปก็แบบตลกดีน่ารักดีครับแล้วก็ทำให้การร้องเพลงอ่ะมันดูแบบเข้าถึงคนฟังได้ง่ายด้วยความซื่อๆของเราถ่ายทอดแบบจริงใจของเราเนี่ยมันทำให้
ใช่ค่ะ
message หรือว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันถึงใจเราได้รวดเร็วไม่ต้องมีฟิลเตอร์อะไรมากรองเลยอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างไพเราะตามเนื้อหาตามอารมณ์เพลงได้ดีมากนะครับผมชอบครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณที่คุณกลับมาร้องเพลงใหม่ แล้วคุณก็รู้ว่าเพลงมันทำให้คุณมีความสุขงั้นเองดีใจนะคะที่ได้ฟังนักร้องรุ่นนี้แล้วร้องเพลงแบบนี้มันไม่ค่อยมีแล้วค่ะนะคะหาฟังลำบากพี่โจ้คิดว่าไงคะ
คือคุณภาพเสียงแบบนี้นะไม่ให้ผ่านคงเสียใจเสียดายอ่ะนะผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่กบลูก
ๆผ่านค่ะ
พี่กันคะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันให้คุณผ่านค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สี่ผ่านไปเลยครับแม่น้องนะฮะ
เชิญเลยค่ะ